วัตถุดิบ ความแรงไฟ เครื่องปรุง
จะทำอะไรงั้นเหรอ
เปิดโปงหมอเถื่อน กลิ่นหอม อย่างที่เขาว่ากัน การทำอาหารก็ไม่ต่างจากการปรุงยา ถ้าพวกท่านไม่รังเกียจแล้วก็ ช่วยลองชิม และออกความเห็นให้ทีสิ ดูอลังการเชียว แต่สเต็กจะไปมีประโยชน์อะไร พอได้กินเข้าไปแล้ว จะทำให้วิ่งได้เร็วขึ้น กระโดดได้สูงขึ้น
สุดยอดขนาดนั้นเลย งั้นขออีกจาน
<laughs> ไว้ใจได้เลยครับ อย่ามาทำเป็นเก๊กไปหน่อยเลย แล้วหม้อไฟนี่แหละ หม้อนั้นเหรอ ฟังดูแล้วอาจจะเกินจริงไปหน่อย แต่ถ้าพูดถึงด้านสรรพคุณ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย รวมไปถึงแก้อาการนอนไม่หลับ ได้ผลดีเลยล่ะครับ ทานจานหลักเสร็จแล้ว จะรับของหวานเพิ่มไหมครับ ไอ้เจ้านี่เนี่ยกินได้ด้วยเหรอ อร่อย